สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า พี่น้อง ตอนนี้ยายไหมก็มาถึงสนามบินสกลนครเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะ เช็คอินเรียบร้อยแล้วจ้า เหลือแต่ด่านสุดท้ายคือตรวจสอบคนเข้าเมืองเนาะจ้าเนาะ
โปรดทราบเครื่องบินของสายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ DD 360 DD 360 ซึ่งออกจากท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง กำหนดจะถึงท่าอากาศยานสกลนครในเวลา 8 นาฬิกาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผ่านเข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้วจ้ะ คนก็ยังบ่ทันได้เข้ามาหลายปานใดจ้ะ เดี๋ยวยายไหมก็สินั่งท่าจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เหลือเวลาอีกประมาณ 45 นาที ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะจ้ะเนาะ เครื่องบินก็สิมีอยู่สายการบินเดียวก็คือนกแอร์จ้า บินอยู่สองรอบจ้า มีตอนเช้าแล้วก็ช่วงแลงจ้า ตอนแรกนึกว่าสิบ่มีคนจ้า แต่ก็เต็มลำจ้า ตอนนี้ก็มาถึงดอนเมืองเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะ คนก็หลายอยู่จ้า แต่ยายไหมก็ป้องกันตัวเองเนาะจ้าเนาะ ใส่หน้ากากสองชั้นเลยจ้า พอมาถึงสนามบินเพิ่นก็สิมีบริการแท็กซี่จ้า ไว้ใจได้อยู่ ก็ผ่านการตรวจสอบแล้วก็ความปลอดภัยอย่างแน่นหนาเนาะจ้าเนาะ ทำความสะอาดตลอด คนขึ้นคนลงเพิ่นก็สิพ่นน้ำยาจ้า เรื่องความปลอดภัยก็มั่นใจได้ประมาณหนึ่งจ้ะ แต่ก็บ่ละหลวมเนาะจ้ะเนาะ ก็พยายามล้างมือ แล้วก็ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์อยู่ตลอดเวลาจ้า มื้อนี้ยายไหมก็สิเป็นมาดามเด้ นั่งรถผู้เดียว แท็กซี่ก็บริการดีอยู่จ้า เรื่องค่าโดยสารก็บ่แพงปานใดจ้า เพิ่นก็สิคิดตามระยะทางเนาะจ้ะเนาะ ของยายไหมก็พักอยู่แถวลาดพร้าว จากดอนเมืองไปลาดพร้าว จากเซ็นทรัลแถวยูเนียนมอลล์ก็ 450 จ้ะ ถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้ว รอดแล้วเฮา โรงแรมก็ให้บริการดีอยู่จ้า เพิ่นก็สิมีการตรวจสอบวัดอุณหภูมิไข้ มีแอลกอฮอล์ให้เฮาล้างมืออยู่ตลอดทุกชั้น ทุกมุมเลยจ้า แล้วก็เพิ่นก็สิมีการฉีดพ่นฆ่าเชื้อทุกมื้อจ้า ถึงแล้วห้องของเรา ไป ย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆ จักหน่อยก่อนจ้า ห้องน้ำสะอาดสะอ้านดี เตียงก็ใหญ่ นอนกลิ้งอยู่ผู้เดียวละมื้อนี้หมดคืน ควงลงไป สิหลับบ่บุ ยายไหมก็สิแปลกอย่าง ถ้าเปลี่ยนที่นอนนี่สิบ่ค่อยหลับเด้จ้ะ นอกจากว่าสิเพลียอีหลี ถึงเพลียก็ตื่นขึ้นมาอยู่จ้ะ สองรอบสามรอบ มันแปลกที่เนาะ ผู้ใดเป็นแน่ แต่ว่ามาฮอดแล้วก่อนนอนกะสวดมนต์ไหว้พระอยู่จ้า ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอยู่ เอ๊ะ นี่อะไร แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรคไวรัสโคโรนาใช่หรือไม่ ยายไหมกะพักอยู่ชั้นที่ 15 เนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศวิวกะสวยงามอยู่จ้า เสียอย่างเดียวบ่มีระเบียง อันนี้ก็เป็นห้างยูเนียนมอลล์เนาะจ้ะเนาะ มีสระว่ายน้ำด้วย ถนนก็ว่างดีดีจ้ะ ถ้าแม่นบ่เป็นโควิด บ่ได้ล็อกดาวน์นี่ บ่ได้เป็นจั่งซี้เด้อจ้ะ ถนนเส้นนี้ รถติดอยู่ โอ้ย สามสาดพู้นน่ะเด้อพี่น้อง โอ้ย รถไฟฟ้า บ่ได้เห็นรถไฟฟ้าโดนแล้ว ตั้งแต่ย้ายไปอยู่บึงโขงหลง
สำหรับคลิปนี้ยายไหมก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจยายไหมแหน่เด้อจ้าเด้อ ยายไหมก็สิเว้าคำเก่าคำเดิมนั่นแหละจ้า ให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮง รักษาสุขภาพ แล้วก็การ์ดอย่าตกเนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า See you soon. บ๊ายบาย